ทำอะไรคะ น้องน็อตทำอะไรคะ
รื้อของเล่น
กล่องเล่นหรือขยะกันน่ะ
ของเล่น
แล้วอีกกล่องนึงอะลูกกล่องใหญ่ๆไปไหนอะ
ของนู้นอยู่นี่ค่ะ
เอ้าคุณยายใส่แว่นด้วยเหรอเนี่ย คุณยายยังเล่นไขของอยู่อีกเหรอคะ
ค่ะ
แก่ป่านนี้แล้วอะ
ยาย
<laughs> คุณยาย
จ้า ไม่มีอะไรหรอกจ้าหลาน
<laughs> ดูที่เนี่ยเต็มไป
แต่ยายจะไปยิงผี
วายผีอะไรคะคุณยาย
ผีซอมบี้
อืม
ขอยายไปทำหน่อยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ อุ๊ย
แล้วหนูทำอะไรเนี่ยสรุปหนูทำอะไรคะ
ก็หนูกำลังเตรียมของไปเที่ยวทะเลอยู่ค่ะ
โอ้เตรียมอะไรอะคะ
นี่ไหมคะ
ไหนอะ
เยอะเลย
โอ้โห
อุ้ยมีปลาดาวด้วย
โอ้
เยอะมาก
เตรียมของจะไปเล่นทะเลอาทิตย์หน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะอาทิตย์หน้าเลย
โอเค ค่ะ